ค่ะ สวัสดีค่ะ Ladda pa tour วันนี้นะคะ จะพาเพื่อนๆมาตกปลากันนะคะ
มาชมแคมปิ้งค่ะ
ที่นี่ Hva heter det
Olavsberget.
มาสดุ
Olavsberget.
อูรับบาลาเก ค่ะ ที่นี่เขาเรียกอย่างเงี้ย ภาษานี้เรียกยาก โอเคค่ะ ไปดูกันค่ะ ดูโกเด้นก็ได้ได้โกเด้น นี่นะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็เขาเรียกนีสตันเห็นไหมคนมาตกปลาเยอะแยะเลยนะคะ
คนมาพักเยอะแยะเลยค่ะแคมปิ้งค่ะ
เห็นไหมมีรถมาเยอะแยะ นี่คนมาตกปลากันเยอะ นะคะ ตรงนี้เป็น ที่พักผ่อนหย่อนใจในยามซัมเมอร์ กันนะคะ รถเยอะแยะเลย โอ้ลับ โอ้ลับ หรือนีสตันค่ะตรงนี้ ที่นี่ก็จะเป็นแหล่งของ รถที่เขามาจอดพักกันนะคะ รถเขามาจอดพักเห็นคะรถบ้าน รถบ้านมาจอดกันตรงนี้ค่ะ นี่ที่จอดรถ รถบ้านเข้ามานะคะ แล้วก็นู่นก็รถบ้านค่ะ เพราะตรงนี้เป็นแคมปิ้งด้วยค่ะ เป็นแคมปิ้ง เป็นแคมปิ้งสำหรับตกปลาแล้วก็ อาบน้ำกันนะคะ เดี๋ยวเราจะข้ามไปทางโน้น นี่ค่ะ นี่ค่ะ ชื่อของเขา Welcome to Olafberget Camping เป็นแคมปิ้งนะคะ อยู่เมือง Porsgrunn ค่ะ ไม่ไกลจากบ้านที่เราอยู่นัก แล้วก็ ของเมือง Porsgrunn ของนอร์เวย์นะคะ นี่เห็นไหมมีรถบ้านเขาจะมาจอดพัก เป็นที่จอดพักได้ด้วยนะคะ เป็นแคมปิ้งค่ะ พูดง่ายๆ campingvogn ค่ะ เป็นที่ขายไอศครีมนะคะ ตรงนี้ ซัมเมอร์จะไอศครีมจะขายดีค่ะ นี่ค่ะ ห้องน้ำผู้หญิง แล้วก็มีเป็นโรงแรมด้วยนะคะ ตรงนี้เป็นโรงแรม โรงแรมค่ะ เป็นโรงแรมของที่นี่ด้วย ถ้าคนไม่พักที่แคมปิ้งก็จะพักที่โรงแรมของเขาค่ะ มีโรงแรมด้วยนี่แคมปิ้ง แล้วพวกที่มีรถเขาก็จะมาจอดกันนะคะ เขาก็จะมาจอดกันที่นี่ แล้วก็มีที่ให้เดินเล่นบนเขาด้วยค่ะ เดินออกกำลังกายไปบนเขาด้วย นู่นเขาสูงค่ะ เขาสูงชันนะคะ เขาสูงชัน แล้วก็พอลงเขาไปนิดนึงก็จะเป็นที่ตกปลาค่ะ คนของเราไม่รอ แกเดินไปก่อนแล้ว แต่เราจะตามไปทีหลังถ่ายวิวให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะ เห็นไหมคะ วันนี้อากาศดีค่ะ ยี่สิบหก องศาไม่หนาวเลย แต่ว่า มีแดดก็เลยร้อนนิดนึงนะคะ มีคนเยอะค่ะ เพราะว่าซัมเมอร์จะคนเยอะ ที่นี่เขาจะเรียกเป็น hytta hytta ก็คือที่พักตากอากาศ พูดง่ายๆ เป็นบ้านพักตากอากาศของนอร์เวย์นี่แหละค่ะ นี่ค่ะ เขาให้เช่าเป็นห้องหนึ่งห้องสอง มีให้เช่าพวกที่มีรถมา ถ้าไม่อยากนอนในรถก็นอนในห้องได้นะคะ ห้องก็ไม่แพงเท่าไหร่มั้งอย่าไปถาม อันนี้นี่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 คนนี้เห็นตะ นี่เป็นบ้านอันนี้เป็นรถบ้านค่ะ รถบ้านมาจอดนอน บางคนก็ลากมานะคะ นี่เขาเดินเที่ยวกัน เขาเดินออกกำลังกัน ไฮไฮ ไฮเห็นไหมคะเขาเดินออกกำลังกัน นี่ค่ะ เนี่ยมีคนนั่งเที่ยวกันเต็มเลยนะคะ ถ้ามี รถน้อยขายอาหารไทยอย่างเรามาขายคงจะขายดีค่ะ หาของกินยากนิดนึงนะคะ นี่รถบ้านนี่คนนั่งพักผ่อนนี่บางคนเขาก็นอนในรถนะคะ เขาลากรถมา ลากรถนอนมา นี่ค่ะ มีหลายหลังค่ะ Hytte นี่ hytte บ้านก็อยู่ราคาประมาณพันห้านะคะ ถ้าเป็นโรงแรมข้างบนอ่ะประมาณพันห้าร้อยโครน นะคะ อันนี้ก็ไม่น่าจะแพงมากนะคะ ที่จอดรถเนี่ย ไม่น่าจะแพงมาก เพราะว่าถูกกว่าอยู่แล้ว เป็นสถานที่จอดก็จะมีห้องน้ำให้นะคะ มีห้องน้ำให้ นี่ค่ะ นี่เห็นไหมคนพาลูกพาหลานมานั่งครอบครัวมากันเยอะแยะเลยค่ะ คันนี้คันใหญ่ค่ะ มีเต็นท์ด้วย รถนี่มีเต็นท์ด้วยหาย <laughs> มีเต็นท์ด้วย นี่เห็นไหมคะ Hva hva koster for hva hva koster for stop โอเค ถามก็ก็ไม่ว่างค่ะแต่คุยโทรศัพท์อยู่ นี่ hytte number three นี่ค่ะ เห็นไหมคะไปยังเหลือที่อีกเยอะแยะค่ะ คนมาเยอะแยะเลยเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่หนึ่งของเมือง Porsgrunn นี้นะคะ เห็นไหมคนมาตกปลาบ้างมาเดินเที่ยวมาออกกำลังบ้างหรือว่า พักโรงแรมอยู่ที่นี่ก็ได้ค่ะ มันมีชายหาดน้อยๆด้วยนะคะ ที่เนี่ยมีชายหาดน้อยๆด้วย นี่ค่ะ คน ยังมีเหลือที่ว่างอีกจอดได้อีกหลายคันเลยค่ะ นี่ค่ะ ตรงนั้นมีชายหาดแล้วก็ว่ายน้ำนะคะ ฝั่งโน้นน่ะ ชายหาดแล้วก็ว่ายน้ำด้วย นะคะ เดี๋ยวเรา นี่ค่ะ นี่เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนเขานะคะ ตรงฝั่งโน้นเป็นที่ว่ายน้ำ ที่ว่ายน้ำแล้วก็นั่งตากแดดกันค่ะ นี่แม่น้ำน้อยไหลออกมาจากโน้น เห็นไหมคะ แคมปิ้งเยอะเลย คนก็เดินเที่ยวเยอะเลยค่ะ เห็นไหมคะ คนเดินเที่ยวคนขึ้นเขาออกกำลังนะคะ อากาศดีค่ะ วันนี้อากาศดี เนี่ยค่ะ มีหาดแค่น้อยเดียวก็แย่งกันนั่งกันแค่นี้แหละค่ะ แต่วิวสวยมากนะคะ ตรงนี้วิวสวยค่ะ นี่ค่ะสำหรับที่จอดรถตรงนี้นะคะ เขาจะคิดอ่าคืนละ สามร้อยแปดสิบ นะคะสำหรับจอดที่นี่ สามร้อยแปดสิบ นี่จะมีมี electric ด้วยคือให้ไฟใช้ด้วยค่ะ ให้ไฟใช้ด้วยก็มีสนามให้เด็กเล่นด้วย นะคะ สามร้อยแปดสิบ ต่อคืนค่ะตรงนี้ ถ้าเป็นโรงแรมก็ หนึ่งพันห้าร้อย ค่ะ ตรงนั้นก็ประมาณ หนึ่งพัน บ้านน้อย โรงแรมสูงข้างบนโน้น หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ ต่อคืน กางเต็นท์นี่จะถูกเข้าไปอีกค่ะ เต็นท์ประมาณ สองร้อย นะคะ ต่อคืน อันนี้ห้องนี้ประมาณ เก้าร้อย เก้าร้อย ถึง หนึ่งพัน นะคะ มีความอำนวยสะดวกพร้อมค่ะ นี่ค่ะหลังจากเราจะกลับก่อนกลับเขาจะบอกว่า Takk for besøket Velkommen tilbake หวังว่าคงกลับมาอีกนะคะ ขอบคุณสำหรับการมาเยือนค่ะ โอเค